ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Modern Warship เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเรือฟริเกตสหรัฐนะครับ ลำนี้จะเป็นเรือฟริเกต tier สองนะครับ ก็เป็นเรือสาย missile นะครับ ก็การเล่นจะคล้ายๆกับเรือดันแคนเลยนะครับ แต่ว่าจะเป็นเรือฟริเกตนะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมในตัวเกมกันเลยนะครับ สำหรับเรือลำนี้นะครับก็เป็นเรือที่ผมค่อนข้างที่จะชอบเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นเรือที่มีอาวุธเยอะดีนะครับ ก็จะมี missile สาม burst เลยนะครับ ก็จะคล้ายๆกับเรือดันแคนนะครับ แต่อันนี้มันเป็นเรือฟริเกตไงนะครับ ก็ถือว่าเป็นฟริเกตที่มีอาวุธเยอะมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแล่นเข้าทางนี้เลยแล้วกันนะครับ โอ้โหมาถึงก็เจอเลยครับ เค <laughs> รื่องบินมาเป็นชุดเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว จังหวะนี้เราก็ ลัดเลาะไปตามเกาะเรื่อยๆนะครับ นี่ไงเจอแล้ว นี่ครับยิงไปเลยครับ โอ้โหเจอกับเรือดันแคนซะด้วยนะครับ ยังโหด <laughs> นี่ครับยิงแล้วถอยยิงแล้วถอย เฮ้ยโอ้โหเรือดำน้ำมันโหดจังวะ ใจเย็น <laughs> นี่ครับผมก็สแปม จรวดรัวๆเลยนะครับจังหวะนี้ นี่ครับ เอาซิดันแคนมา นี่ นี่ครับจังหวะนี้ต้องแล่นเข้าใส่เลยครับจังหวะนี้ เรียบร้อยครับจมไปแล้วนะครับ โอ้แต่เรือดำน้ำนี้ เราจะจัดการยังไงนะ <laughs> ตอร์ปิโดไม่มีนะครับ เราเน้นจัดการเรือผิวน้ำโอ้โหโอ้โหอะไรมันจะโหดขนาดนั้น เราเน้นสู้กับเรือผิวน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะ อ้อมด้านหลังเรือดำน้ำไปแล้วกันนะครับ เอ๊ะหรือว่าเราจะไปทางนี้ดี ไปทางนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยว เราแอบไป จัดการกับเรือบรรทุกบินเขาดีกว่านะครับ ก็การที่เราเป็นเรือฟริเกตเนี่ยก็อาจจะมีข้อดีนะครับในเรื่องของความคล่องตัวนะครับ เฮ้ยโอ้โหเจอแล้วครับนี่ครับยิงไปครับสาม burst เจอกับคูรามานะครับโอ้คูรามานี่สู้สบายเลยนะครับ นี่ครับเราได้เปรียบอย่างมากเลยนะครับ ด้วยความที่เรามี missile นะครับเนี่ยแล้วผมสแปมได้แบบ <laughs> รัวๆเลยนะครับนี่ครับนี่ครับยิงไปอีกครับ นี่ครับ เนี่ยแนะนำให้เราใช้ missile ที่ reload ไวๆนะครับเนี่ยแป๊บเดียวนะครับจมแล้วนะครับคุรามะ เรียบร้อยครับ นี่ครับระยะเจ็ดกิโลกว่าก็ยิงได้นะครับ missile นี้นี่ถือว่ายิงได้ไกลมากเลยนะครับ แล้วก็ damage สูงนะครับ reload ไวด้วยนะครับ เรือดำน้ำนี่เราปล่อยไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ต้องไปจัดการนะครับ จังหวะนี้ผมจะ แล่นนำหน้าไปเลยแล้วกันนะครับ เรือดำน้ำก็ปล่อยให้เพื่อนเราจัดการไปนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เรือพิฆาตเหรอ สู้เรือฟริเกตได้หรือเปล่านี่ครับยิงไปครับ ถึงกับต้องแล่นหลบกันเลยทีเดียว อ่าเราเจอเรือบรรทุกเครื่องบินแล้วครับก็ ซัดไปเลยครับสามชุด นี่ครับดูจรวด <laughs> จรวดเป็นฝูงเลยครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้ทำ damage ได้แบบนี่ครับต่อเนื่องมากเลยนะครับ ลำนี้บอกเลยว่าเป็นเรือที่ดีมากเลยนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะเล่นเรือที่แบบ เล่นคล้ายๆดันแคนนะครับแต่ว่าเป็นเรือฟริเกตนะครับก็แนะนำลำนี้นะครับ นี่ครับ เอาซิสู้กับเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับจังหวะนี้นี่ครับ <laughs> จรวด นี่ป้องกันไม่ไหวแล้วสิ แล้วโอ้ยเครื่องบินมันก็แรงกันนะเนี่ย <laughs> แอบแรงอยู่นะ การที่เรายิงจรวดออกไปหลายๆลูกนะครับมันก็ทำให้เขาป้องกันยากนะครับ นี่ครับนี่ครับ ยิงไปครับ เดี๋ยวผมจะ หลบหลังก็ก่อนนะครับ เฮ้ยตอร์ปิโดตอร์ปิโด ชึบชึบ หลบมาฮิวกัน เลือดจะหมด <laughs> เรือฟริเกตเลือดมันค่อนข้างน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเติมเลือดแล้วก็ออกไปจัดการเขานะครับ นี่ครับเพื่อนเรายังอยู่ครับ โอ้เรือบรรทุกบินนี่แล่นมาถึงนี่แล้วนะครับ นี่ผมเล่นแบบนี้แล้วกันนี่ครับ นี่ครับ ยิงแล้วถอยนะครับยิงแล้วหลบ โอ้โหเขาโดนแบบ จังๆเลยนะครับ นี่ครับ ยิงไปยิงไป เรียบร้อยครับจมไปแล้วครับ เหลือลำสุดท้ายนะครับเป็นเรือพิฆาตนะครับ เดี๋ยวเอา เฮลิคอปเตอร์ออกไปสู้กันนะครับ นี่ครับโอ้โหมาแอบอยู่หลังเกาะนะครับ <laughs> กลัวละสิโอ้โหเพื่อนเราเล่นของหนักครับจังหวะนี้ ทิ้งตอร์ปิโดไปครับแล้วก็ ยิงด้วยปืนกลนะครับ นี่ครับ อะโถโถ แรงแค่เนี้ย ยิงมาเลย โอ้โหแทบไม่สะเทือน นี่ครับ reload เสร็จก็ยิงไปครับ นี่ครับ แล้วก็ทิ้งตอร์ปิโดไปอีกนะครับ นี่เอาเซ สู้เฮลิคอปเตอร์ได้หรือเปล่าอะโถโถ นี่ครับ reload เสร็จก็ทิ้งตอร์ปิโดไปอีกนะครับ โหเขาแล่นมาถึงไหนแล้วเนี่ย มาขับฮอแล้วกัน นี่ครับ ดอกละสองหมื่นนะครับแรงมากนะครับตอร์ปิโดเราเนี่ย อ่ะบังคับเรือ เดี๋ยวเราจะแล่นถอยกลับมาสู้นะครับจังหวะนี้ นี่ครับ ทันไหม นี่ครับเจอแล้วครับยิงไปเลยครับนี่ครับสามชุดนะครับ เอาสิแลกกัน นี่ใครจะอยู่ใครจะไป นี่ครับ เรียบร้อยครับ ก็ชนะไปครับเกมนี้ ก็ได้ damage ไปเจ็ดแสนกว่าเลยทีเดียวนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอไว้ที่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว วันหลังมีอะไรน่าสนใจผมก็จะมาลงคลิปอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ